เจริญธรรมสำนึกดีครับ
สวัส
สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้วันที่ สิบ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
พวกเราทีมงานจิตอาสาเครือข่ายภาคกลางร่วมจัดค่ายสุขภาพพึ่งตน
ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ณ โรงเรียนรุ่งอรุณค่ะ
และเรายังยืนหยัดและยืนยันว่า
หมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวคุณเอง
วาทะแห่งปีสามประโยค เย่เย่เย่ดีใจจัง ไม่ได้ดังใจ
เย่เย่เย่
สวยแน่เรา เอาแต่ใจ เย่เย่เย่ไม่หวั่นไหว ใจเป็นสุข เย่
คราวโลกเลวร้ายทุกทน ชีวิต ผู้คนเดือดร้อนร้าวแรงไร เอื้ออาทร ไร้ทางไร้พรพ้น ภัย โรครุกรุมเรา รุนแรง สินค้า สุดแพงสุด ร้ายสงครามขัดเคืองมิคลาย ภัยพิบัติ มากมายสัตว์พัง สุดทุกข์สุดท้อสุดทาง สุดเคว้งสุดขว้างสุดหวัง ถึงคราวเสียสละสารพลัง ทลายร้ายกักขัง ชีพชน นักสู้นักสร้างสุดแท้ อย่าพ่ายอย่าแพ้อย่าสับสน รวมพลัง ดับทุกข์ในตน โทมช่วย พ้องชนผู้ลำเค็ญ ดวงตะวันทอแสงฉาบฉาย น้ำค้างเหือดหายหมอกจาง
เขียวทิวไม้ สายลมเบาบางสองข้างทางมีดอกไม้บาน
เปิดรอยยิ้มทักทายใบไม้ป่าเขากว้างไกลหมู่ห้วยละหาน
ทุกทางทุกทิศ ที่เราก้าวผ่าน มอบบรรณาการด้วยดวงใจ
สำนึก คุณค่าฟ้าดิน อ้วนกลิ่น ใบหญ้าสดสวัย ธรรมชาติสะอาดสดใส สงบใจ คลายทุกข์เคยรักตรึง ปล่อยใจ ให้พ้นเป็นทาสละปวงบาทที่ฉุดกระชากดึง ด้วยลมหายใจช่วงชีวิตหนึ่ง เพียรก้าวให้ถึงฟ้าไทยซึ่งโอราน มาเถิดกัลยาณมิตร ผ่อนเกลียวชีวิต อันไร้แก่นสารมาปลูกดอกไม้ให้งามตระการบนเส้นทางพาดผ่าน สู่ฟ้าไทย ดวงตะวันทอแสงทาบทาง ที่ว่ารังสีอำไพ ฉันและเธอร่วมเดิน ทางไกล พร้อมปลูกดอกไม้เป็นแรงใจเพื่อมวลชน ฉันและเธอร่วมเดินทางไกล พร้อมปลูกดอกไม้เป็นแรงใจเพื่อมวลชน
วันนี้จะให้น้องๆนะคะส่งมอบดอกไม้ค่ะ ก็จริงๆก็สิ่งที่พวกเราเริ่มทำนะคะ เริ่มมาจากที่อาจารย์ของพวกเรานะคะ เริ่มเพาะเมล็ดแห่งความดีงามแห่งพันธุ์ดอกไม้นะคะ ส่งต่อให้กับพวกเราฉะนั้นวันนี้ พวกเราก็เป็นตัวแทนที่จะส่งมอบดอกไม้ งดงามเหล่านี้ให้เบิกบานเบ่งบานอยู่ในหัวใจ
เจริญธรรมสำนึกดีครับ
สวัสดีปี
สวัสดีปีใหม่
ค่ะ